ไปติดตามเรื่องราวของเบสท์คำสิงห์กันหน่อยนะล่าสุดเนี่ยควงแม่อ้อยนี่ครับออกมาเปิดใจเรื่องราวความรักในปัจจุบันผ่านรายการแฉนะครับบอกว่าลั่นแรงเลยนะคุณผู้ชมบอกว่ารู้อย่างนี้เนี่ยโสดนานแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มากความสามารถแฟนๆเนี่ยชื่นชอบในความเก่งแล้วก็ความกตัญญูอย่างมากมายสำหรับเบสท์คำสิงห์นะครับคุณผู้ชมอีกทั้งเธอเนี่ยยังผ่านเรื่องราวดราม่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดราม่าที่มีทั้งดราม่าเรื่องความรักดราม่าครอบครัวโอ้ยมากมายหลายอย่างนะครับแต่เธอเนี่ยก็ผ่านมาได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอย่างแข็งแกร่งเลยเนี่ยและก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวนะครับในเรื่องของการหย่าร้างของคุณพ่อสมรักคำสิงห์กับคุณแม่อ้อยนี่แหละออกมาทำให้แฟนๆเนี่ยต่างตกใจใจหายไปตามๆกันนะครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยนะครับเบสเองก็ได้มีการควงแม่อ้อยนะครับไปเปิดใจกับชีวิตในปัจจุบันผ่านทางรายการแฉนี่แหละโดยบางช่วงบางตอนของรายการเนี่ยนะครับพิธีกรก็ได้มีการถามว่าแม่อ้อยเนี่ยโสดแล้วด้วยนะครับชีวิตโสดเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยทางแม่อ้อยเนี่ยก็บอกได้เลยว่าโสดค่ะรู้งี้เนี่ยน่าจะโสดตั้งนานแล้วนี่ครับคุณผู้ชมทุกวันนี้เนี่ยมีความสุขมากๆเขาก็อยู่ในฐานะพ่อของลูกก็เจอบ้างเขาก็มานอนบ้านเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์เพราะว่าเนี่ยคือลูกของเขานั่นเองนะครับแต่นอนคนละห้องกันด้านเบสเองเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้มีการบอกต่อด้วยบอกว่าวันที่พ่อกับแม่เป็นเพื่อนเนี่ยก็ดีแล้วนะครับถ้าคบกันแล้วไม่สบายใจเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันก็ดีนะครับคุณผู้ชมวันหนึ่งหนูมีลูกแล้วเลิกกับแฟนก็คงเป็นเหมือนเพื่อนกับแฟนเก่านั่นเองนะครับถึงจุดที่เราเนี่ยโตแล้วเป็นเพื่อนกับเขาได้เพื่อดูแลลูกนั่นเองครับคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยนะครับเป็นคำเปิดใจล่าสุดของแม่อ้อยรวมถึงเบสคำสิงห์ด้วยหลังจากที่แม่อ้อยเนี่ยได้มีการตัดสินใจจดทะเบียนหย่ากับสมรักคำสิงห์นั่นเองเนี่ยแต่ว่าฐานะพ่อกับแม่เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับดูแลลูกเหมือนเดิมนะฮะมาหากันบ้างเนี่ยแต่ว่าในเรื่องของการนอนเนี่ยก็ยังเป็นการนอนคนละห้องนั่นเองตามที่แม่อ้อยบอกไปนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวล่าสุดที่เอามาอัปเดตให้กับแฟนๆเนี่ยได้ติดตามการสำหรับบ้านคำสิงห์ด้อมคำสิงห์นั่นเองเนี่ยส่วนเบสเองเนี่ยก็แข็งแรงแกร่งเก่ง strong มากๆนะครับแล้วก็เดินหน้าทำงานต่อแล้วก็มีอีกผลงานอีกมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมที่เตรียมจะ on air ให้กับแฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันเองไม่ว่าจะเป็นละครรายการโอ้มากมายเนี่ยก็รอติดตามกันไปนะครับ